บ้านมุนีหลังข้ามฝั่งโขงมาอยู่ที่เมืองไทยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของตำนานรักข้ามพรมแดนที่ใครๆต่างก็อิจฉาค่ะสำหรับเน็ตไอดอลสาวหน้าหวานมาจากสปป.ลาว นั่นก็คือสาวมุนีหรือว่ามุนีเทคมีเอานั่นเองค่ะ ความสัมพันธ์ปัจจุบันทั้งคู่คบหาดูใจกันกับแฟนมานานกว่า สาม ปี แฟนๆเนี่ยต่างก็ชื่นชอบมากๆเลยและลุ้นกันอย่างหนักเลยนะคะ ในขณะเดียวกันมีจำนวนไม่น้อยค่ะที่สงสัยว่ามุนีและออฟเองคบกันจริงหรือไม่ หรือว่าอิงกระแสรายการ ล่าสุดหลังจากผ่านไปสองปีทั้งคู่พิสูจน์ที่ได้เห็นแล้วเลยค่ะว่าทั้งคู่คือพรหมลิขิตของกันและกัน จับมือกันมาจนถึงทุกวันนี้ หลังคบหาดูใจกันได้สักพักหนึ่ง ฝ่ายชายก็ตัดสินใจขอฝ่ายหญิงมาร่วมใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอย่างเป็นทางการค่ะ ท่ามกลางเพื่อนๆและครอบครัวในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางหนุ่มออฟเองได้ฤกษ์งามยามดีทำพิธีสู่ขอสาวมุนีตามประเพณีลาว เป็นที่เรียบร้อยค่ะ โอกาสนี้หนุ่มออฟเองก็ได้โพสต์ขอบคุณญาติผู้ใหญ่ ทั้งฝ่ายตนเองและฝ่ายสาวสำหรับความรัก ความเมตตา ทั้งเป็นบรรยากาศที่น่ายินดีและน่าชื่นชมมากๆ ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยค่ะ และในวันนี้เราไม่พลาดนะคะ พาทุกท่านไปติดตามภาพบ้านหลังใหญ่อยู่ในกรุงเทพค่ะ บ้านที่พวกเขานั้นใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข บรรยากาศภายในเนี่ยน่าอยู่มากๆ หลังใหญ่โตอยู่กำลังพอดีเลย เป็นยังไงมาติดตามชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ